ช่วงที่ผ่านมาได้มีการเก็บสถิติเงินเดือนเฉลี่ยของนครและเมืองต่างๆในไต้หวัน พบว่าแชมป์อันดับหนึ่งคือเมืองซินจูค่ะ ด้วยอัตราเงินเดือนเฉลี่ย สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เหรียญไต้หวัน ส่วนอันดับที่สองนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงคาดไม่ถึงว่าจะเป็นเมืองนี้ นั่นก็คือเมืองเหมียวลี่ ด้วยอัตราเงินเดือนเฉลี่ย สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า เหรียญไต้หวันซึ่งสาเหตุนะคะก็เพราะว่าเมืองเหมียวลี่เนี่ยอยู่ติดกับซินจู เมื่อการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมและสังคมเมืองของซินจูเริ่มอิ่มตัวแล้ว นักลงทุนจึงขยับออกไปลงทุนในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตของเมืองเหมียวลี่มากขึ้น เพิ่มโอกาสการทำงานและดึงให้อัตราเงินเดือนเพิ่มสูงขึ้นตามมาด้วยนั่นเองส่วนอันดับที่สามคือกรุงไทเปค่ะ ด้วยอัตราเงินเดือนเฉลี่ย สี่หมื่นเก้าสิบหก เหรียญไต้หวัน ขณะที่อีกห้านครของไต้หวัน มีอัตราเงินเดือนเฉลี่ยนะคะ ประกอบด้วยอันดับสี่นครนิวไทเป สามหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบแปด เหรียญไต้หวัน อันดับห้านครเถาหยวนค่ะ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสอง เหรียญไต้หวัน อันดับเจ็ดนครไถหนัน สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญไต้หวัน อันดับสิบนครไถจงนะคะ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญไต้หวัน และอันดับที่สิบเอ็ดนครเกาสง สามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญไต้หวัน ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าช่องว่างและความแตกต่างของอัตราเงินเดือนที่เกิดขึ้นดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่ต้องหารืออย่างจริงจังต่อไป มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน